เรามาอยู่กันในอีกหนึ่ง map Sonic ใน Roblox นะฮะ map นี้มีชื่อว่า Sonic Universe RP นะครับ หรือว่า Roleplay นั่นเอง ซึ่ง map นี้จริงๆเป็น map ที่มีมานานแล้วนะฮะ แต่ว่าเหมือนจะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆ คือไม่ได้เป็น map ทางการเหมือน Sonic Speed Simulator นะครับ แต่ว่ามีโมเดลของ Sonic ให้เราเล่น แล้วก็ต้องตามหาที่จุดต่างๆใน map นะฮะ น่าจะประมาณนั้น มีเป็น character นะฮะ อันนี้เป็น game pass แล้วก็อันนี้เป็นตรานะครับ character ที่ต้องเก็บตราก่อน แล้วก็มีแผนที่นะฮะ มีอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้าง เห็นมาก่อนเพื่อนเลย Shadow อ่ะ Shadow มาก่อนมา แปลงได้เลยครับ นี่ เฮ้ย นี่ไงท่าเดินท่าวิ่งอย่างนี้เลย มีเอฟเฟกต์ด้วยฮะ เอาเดี๋ยวก่อน <laughs> พื้นที่มันแคบ กลายเป็นตัวอะไร Shadow มาก่อน Shadow มาก่อน อยู่ไหนเมื่อกี้ วิ่ง Shadow เปิดมาปุ๊บ มี Chaos Spear What ปล่อยพลังได้ โอ้ Chaos Nightmare อ่าฮะอันนี้อะไร เดี๋ยวนะ มันเท่มาก <laughs> มันเท่มาก ไปที่ map ก่อน ขอไปวิ่งเล่นก่อน มี map ไหนบ้าง ลาวา Green Hill มีไหม Station อันนี้แล้วกัน เฮ้ย เท่มาก Rocket Shoe อ๋อ รองเท้าติดเอฟเฟกต์ใช่ไหม ติดเอฟเฟกต์ ดูแอนิเมชันฮะ การเดิน เอฟเฟกต์ คือไม่ได้แปลงร่างเฉยๆ มีหลายแบบเลย โอ้โห แล้วแต่ละตัว นี่อะไรเนี่ย Infinite โอ้โห อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย เท่มาก อันนี้อะไร Metal ร่างไหนก็ไม่รู้ โอ้โห พุ่งตัวได้ด้วย โอ้โห ดูครับ พุ่งตัวคือเป็นการแบบนอนบินไป รองเท้าติดไฟ ตีลังกา Chaos Spear พังของได้ไหม พังไม่ได้ แต่มีเอฟเฟกต์นะฮะ โอ้ มันเท่จริงๆ อ่า ผมเอาตัวที่รู้จักก่อนละกัน ที่รู้จักก็คือ ต่อไปอันนี้คือ Shadow ร่างไหนเนี่ย คนละแบบกันเหรอ Shadow อันนี้กับอันนี้ต่างกันยังไง อ่า มีอันนี้เพิ่มเข้ามาฮะ ไปที่ map ที่สว่างหน่อย ตรงนี้ยังมืด โอเค ร่างนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อันนี้รอบตัวแต่ว่ามี gem ให้เก็บฮะเจ็ดอัน เพื่อปลดล็อกเหรอ เป็นร่าง dark ได้ด้วย เฮ้อเฮ้อเป็นร่าง dark คือเป็นตัวร้ายใช่ไหม ตอนที่อยู่กลุ่มตัวร้าย แล้วก็สีน้ำเงินนี่คือร่างฮีโร่ กับร่างไงเนี่ย Chaos Lance นี่ ก็คล้ายๆกัน ปล่อยพลังเหมือนกัน แล้วก็ Chaos Blast Blast โอ้โห อลังการมาก เสียดายมาสู้กันไม่ได้ ว่าลูกเล่นเยอะมากเลย อันนี้คืออะไร Dark Off อ๋อปิด แล้วก็ฮีโร่ กลายเป็นร่างฮีโร่ เป็นสีฟ้าเหรอ บินได้ครับ โดยที่ไม่ต้องใช้พลัง พุ่งตัว พุ่งตัวไม่ได้ ม้วนตัวได้ มีพลัง Chaos Snap อืมหายตัวได้ Chaos Snap หายตัวได้ แสดงว่าผมต้องหาอันนี้เก็บมาเพื่อแปลงร่างไอ้ที่ล็อกอยู่อันนี้สีเหลืองคืออะไรไม่รู้ น่าจะเป็นซูเปอร์นะฮะ สุดยอด วันนี้แค่ Shadow นะ อ่ะ กับ Knuckle Sonic อ่ะ Sonic มาก่อนมา Sonic อันนี้ร่างคือ เดี๋ยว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 ทำไมมันมืดจังข้างในนี้ อันนี้คือร่างปกติใช่ไหม ร่างปกติเลย มีท่าสามท่า Sonic Wind โอ้ อ๋อ เป็นพายุ เป็นพายุ วิ่งเป็นพายุ แล้วก็ Shield Dog คืออะไร อ๋อ มีไส้กรอก แล้วก็กิน อ่ะฮะ กินยังต้องเท่อะใส่กำไลข้อมือแล้วสามารถเปิดอันนี้ได้ เหมือนเป็นพลังอะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายๆบาเรีย วิ่งไปได้ โอ้ นี่กลางอากาศยังวิ่งได้อะพุ่งตัวไป แต่อันนี้ใช้ไม่ได้ฮะ สงสัยต้องเก็บอันนี้ก่อน เจ็ดอัน มีตัวละครที่ไม่รู้จักเยอะมาก อันนี้โซนิกอะไรเนี่ย เป็นอัศวิน โอ้โมเดลอย่างเยอะ ดูไม่หมดแน่เลยฮะ เยอะมาก เอาเป็นเทลอันนี้หน่อยละกัน Blacksmith ช่างทำอาวุธเทลอ่ะฮะ เดินช้ามาก ไม่มีให้แปลงร่างด้วย เป็นแค่โมเดลเฉยๆใช่ไหม โมเดลก็สวยนะ เสียดายผมข้างหน้าไม่อันนี้ไม่เคลื่อนไหว แต่หางกระดิกได้ฮะ อันนี้คือชาร์ด ชาร์ดคือ Metal เหรอ เหมือนเป็น Metal อีกร่างหนึ่ง ไม่มีแอนิเมชัน ไม่มีพลัง เป็นโมเดลเฉยๆ คือเพลงก็เปลี่ยนไปด้วยนะฮะแต่ละตัว แต่ผมคงต้องปิดนะครับ แสดงว่าหลังๆคือจะไม่ค่อยมีอะไร เป็นโมเดลเฉยๆ ใช่ไหม Dreamcast Sonic อันนี้เป็นโมเดล Sonic เวอร์ชันเครื่องเกม Dreamcast นะฮะ ไม่มีท่าอะไร แต่มีแอนิเมชันของเขาเอง ท่าวิ่ง คงถอดแบบมาจากนู่นเลยใช่ไหม กางแขนกว้างๆหน่อย ก้าวเต็มขา อ่า ไม่มีอะไรอันนี้ Infinite ถอดหน้ากาก คืออย่างนี้นี่เอง แต่ไม่มีท่าอะไรครับ แสดงว่าไม่ใช่เม่นใช่ไหม เป็นจิ้งจอก คล้ายๆจิ้งจอกเลย แล้วก็มีตัวอื่นด้วยที่คล้ายๆกัน แจ็คเคิลคือใครก็ไม่รู้ แจ็คเคิล มีหนึ่งสองสามสี่ ไม่มีท่าเหมือนกันฮะ เป็นโมเดลเฉยๆ เป็นกลุ่มเดียวกับของ Infinite หรือเปล่า ไม่ค่อยคล้ายโซนิกอันนี้ เหมือนล็อกแมนมาก เหมือนหุ่นล็อกแมนมากกว่า เจ้าตัวนี้ teleport ได้ อ่า หายตัว อ๋อ หายตัวเฉยๆเหรอ ไม่ได้ teleport หายตัว อันต่อไป missile ปล่อย missile โอ้โห โอ้เจ๋งอยู่นะอันนี้ หมุนตัว ปล่อย missile ไป เฮ้ย เท่อยู่ เท่อยู่ แล้วก็มีต่อยฮะ ต่อยยังไง hand อ๋อกำหมัดเฉยๆแค่นั้น <laughs> กำหมัดปล่อยมือแค่นั้น ไม่มีอะไรอันนี้ แล้วก็เจ็ตนะฮะ บินได้ใช่ไหม เออ บินได้สูงขึ้น กระโดดได้สูงขึ้น Metal อยู่ไหน Metal Metal Sonic นี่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  อ่า มีอันนี้ด้วย ดีมาก มาดูตัวหลักก่อน สวยอยู่นะ ทำ detail ดีอยู่ Metal Sonic ทำอะไรได้บ้าง เลเซอร์ เพลงก็เปลี่ยนนะ น่าจะเป็นเพลงประจำตัวเขา ปล่อยพลังเลเซอร์ครับ นี่ อ่าฮะ ชาร์จพลังก่อนแล้วก็ปล่อยไป อ่า แล้วก็มีเกราะ มีโล่ เปิดโล่ขึ้นมาเป็น barrier เป็น shield รอบตัวนะฮะ เหมือนเป็น เหมือนเป็นอัญมณีสีม่วง ปิดได้ อีกอันหนึ่งคือ Overdrive ทำอะไรหมุนตัว พุ่งตัวไปแล้ว โอ้โห พุ่งไปนู่น แล้วก็กลับมา เหมือนเป็นการชาร์จพลังพุ่งไป แล้วก็อันนี้คือ อ๋อ ติดเครื่องฮะ ติดเครื่องข้างหลังนี่ไง โอ้ก็ทำดีมากเลยอันนี้ เป็น map มีมาห้าปีแล้วนะฮะ แต่อัปเดตเรื่อยๆ Shadow Android มือเป็นปืนครับ แต่ทรงผมคือ Shadow เลย ตัวก็ใช่ แต่สีเปลี่ยนไปเป็นสีเหลือง ปืนยิงไม่ได้ ถ้าเดินยังเป็นอันเดิมอยู่นะฮะ สไลด์ไป ท่าประจำตัวเขา โอเค แล้วก็มี Metal Sonic สามจุดศูนย์ คือเป็น fan-made หรือว่ายังไง หรือว่าเป็นตัวละครที่มีอยู่จริง แสดงว่าด้านนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ๆ อาจจะยังไม่ได้มีอะไรมาก Metal Knuckle Knuckle ร่างที่เป็น Metal โอ้ช้ามาก <laughs> Knuckle เดินช้ามากอ่าฮะ แอนิเมชันไม่มีอะไรนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไร ชาร์ดคือใคร ชาร์ดนะฮะ คล้ายๆกับ Metal Sonic ใช่ไหม คล้ายๆกับตัวไหนนะ ตัวนี้ตัวนี้ Metal Sonic ใช่ คล้ายๆกันเลย เหมือนล็อกแมน มือเป็นล็อกแมน มือเป็นปืนข้างหนึ่ง ตรงที่เป็นส่วนของ game pass ห้องนี้ ห้องนี้เป็นตราหรือเปล่าหรือ game pass เป็น game pass ฮะ เหมือนเป็นแพ็คแต่ละแพ็ค ส่วนที่เป็นตราตรงนี้ อันนี้คือใครเนี่ย ตัวสีขาว โอ้แล้วก็มีร่างนี้ด้วย อันนี้ต้องเก็บตราก่อนฮะ ต้องเก็บตราก่อนถึงจะได้ โอ้ อันนี้ Infinite เออ ตรงนู้นไม่มีนะ Infinite Eclipse คือใคร ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรฮะ อ๋อ คล้ายๆตัวนี้เลย อ่า ที่เป็น slime คล้ายๆ slime อ่ะ ชื่ออะไรละ Chaos ใช่ไหม ใช่ใช่ เป็นโมเดล Chaos แต่เป็นคนละร่างกัน Chaos มีไหม เหมือนจะไม่มี Infinite ก็ไม่มีนะครับ มีเป็นที่ตราตรงนู้น ต้องเก็บตราก่อน map กว้างมากอ่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน Shadow เนี่ยเท่สุดแล้วฮะ อันนี้ ในนี้นะฮะ ส่วนที่เหลือต้องไปดูที่เป็นตรานะครับ ต้องไปเก็บก่อน น่าจะทำอะไรได้เยอะเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตรา อาจจะมีความพิเศษอะไรนะฮะ โอเคครับ นี่คือ Map Sonic Universe Roleplay นะฮะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ